เราคุ้นเคยและได้ยินคำพูดนี้อยู่บ่อยๆ ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่สำหรับบางครอบครัว การที่มีโรคและมีเงินรักษาก็นับว่าเป็นโชคที่ยิ่งใหญ่แล้ว แต่สำหรับบางครอบครัวของชาวนา ผลกระทบจากการใช้สารเคมีจำนวนมาก ทั้งปุ๋ยเคมี ยากำจัดศัตรูพืชและแมลง กลายเป็นภัยสะสมที่บั่นทอนสุขภาพของเขา ประกอบกับรายได้จากราคาข้าวที่ไม่แน่นอน บ่อยครั้งที่ขาดทุน ซึ่งยิ่งกระทบต่อการกินอยู่ของชาวนาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนอย่างครอบครัวของพวกเขา ใครจะไปรู้ว่าเงินส่วนหนึ่งจากโครงการรับจำนำข้าว จะทำให้มีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับคือคุณพ่อเนี่ยไปดูที่แล้วพอดีไปยืนเขาโถมที่แล้วล้มแล้วก็ไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอว่าเส้นโลหิตแถบหนึ่งตันนะครับผม แต่ก็ยังดีนะได้ถือว่าพ่อยังเข้าห้องน้ำได้ อาบน้ำได้ทานข้าวเองได้นะครับผมตั้งแต่เปิดโครงการรับจำนำข้าวนะผมว่าข้าวราคาดีขึ้นมาเยอะนะครับที่ก่อนนี้ราคา 6,000 7,000 แล้วพอมาจำนำนี่ได้10,000 กว่า ก็ส่วนหนึ่งพอตัดจากต้นทุนมาแล้วก็มารักษาพ่อมั่งแล้วก็ใช้ในครอบครัวมั่งนะครับผมชีวิตก็ดีขึ้นมาเพราะว่ามันได้ราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับผม
การเกิด